สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านในเช้าวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ที่ได้มาใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าด้วยกัน ผ่านพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อที่สามถึงสี่ มีใจความดังนี้ อย่าทำสิ่งใดด้วยการชิงดีหรือถือดี แต่จงถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวด้วยใจถ่อมอย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตน แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย พระธรรมฟิลิปปีเป็นจดหมายฝากจากคุก อาจารย์เปาโลเป็นผู้เขียนตอนติดคุกที่กรุงโรมครั้งแรก อาจารย์เปาโลติดคุกที่กรุงโรมนี้เป็นการโดนขังในบ้านพัก เหมือนการกัดบริเวณ ทั้งเป็นนักโทษที่ติดคุกอยู่ แต่เขียนจดหมายมาหนุนใจและเตือนสติคนนอกคุกนะคะ เราเห็นได้ว่าอาจารย์เปาโลหนุนใจพี่น้องฟิลิปปีให้มีความชื่นชมยินดีในการรับใช้พระเจ้า ให้รับใช้พระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีด้วย เลียนแบบจากพระเยซูคริสต์ จากฟิลิปปีบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเป็นต้นมา เราจะเห็นได้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่างให้เรารับใช้พระเจ้าไว้ เราควรมีอย่างไรก็คือควรมีท่าทีแบบเดียวกับพระเยซูคริสต์นะคะ และคริสเตียนอย่างเราก็ต้องมีท่าทีแบบพระเยซูคริสต์ก็คือพระเยซูคริสต์ถ่อมใจ สละตนเองและรักผู้อื่นพระเยซูรักเรามากจนสละชีวิตของตนบนไม้กางเขนนะคะ และการรับใช้พระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีได้ เราก็ต้องเริ่มต้น จุดเริ่มต้นจะต้องเกิดจากแรงจูงใจที่ถูกต้อง ซึ่งก็คือความถ่อมใจ การสละตนเอง และความรักต่อพระเจ้า นี่คือความเข้าใจตนเองอย่างถูกต้องที่พระเยซูคริสต์อยากให้เราเป็นเช่นกัน ดังนั้นให้เราที่จะรับใช้พระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีได้ก็ต่อเมื่อเราเรียนรู้และเลียนแบบพระเยซู ให้เราที่จะมีความคิดอย่างเดียวกัน ไม่ใช่คิดเหมือนกันทุกอย่างนะคะ แต่มีความรู้สึกนึกคิดร่วมกัน เพื่อทำงานด้วยกันและรับใช้ กันซึ่งเป็นท่าทีของพระเยซู อย่างที่สองให้เรามีความรักอย่างเดียวกันกับพระเยซู อย่างที่สามให้เรามีใจเดียวกับพระเยซู อย่างที่สี่ให้เรามีเป้าหมายเดียวกันกับพระเยซู เมื่อเรามีสี่อย่างนี้ ถ้าใน พี่น้องของเรา มีสี่อย่างนี้ร่วมกันในเวลาที่เราทำงานด้วยกัน เป็นภาพที่น่ารัก เป็นภาพที่ เป็นภาพที่ชื่นใจ เชื่อว่า มีเป้าหมายเดียวกัน มีความรักอย่างเดียวกัน มีความคิดอย่างเดียวกันในพระเจ้า พันธกิจในโบสถ์ก็จะขยาย ออกไป นะคะ ขอพระเจ้าทรงนำเราที่เราจะมี สี่อย่างนี้ ในตลอดวันนี้ของเรา และก็มีสิ่งที่เราไม่ควรทำด้วยเช่นกันนะคะ ในข้อที่สาม ข้อที่สี่ พูดเกี่ยวกับว่าอย่าทำสิ่งใดด้วยความ มักใหญ่ใฝ่สูง อย่างเห็นแก่ตัว อย่าถือดี อย่าเย่อหยิ่ง อย่าทำสามอย่างนี้เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ ห้าม ห้ามให้เราทำ ให้เรารับใช้ด้วยความถ่อมใจ มีท่าทีที่ถูกต้องต่อตนเองและต่อผู้อื่น และถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวเรา อันนี้ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเหนือกว่าหรือมีของประทานความสามารถมากกว่า นะคะ แต่ความรักแบบคริสเตียนทำให้ มองผู้อื่นว่าสมควรได้รับการปฏิบัติอย่างพิเศษกว่าตัวเราเอง ให้เราที่จะเรียนรู้ฝึกสังเกตผู้อื่น พี่น้องของเรา ที่ มีความจำเป็นต้องใช้ ที่เราสามารถรับใช้พระเจ้าได้ ที่เราสามารถช่วยเหลือคนคนนั้นได้ เรามีกำลัง เราสามารถช่วยเขาได้ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ให้เราที่จะฝึกสังเกตผู้อื่นว่า ในบ้านในชีวิตครอบครัว จำเป็นต้องใช้อะไรอย่างนี้นะคะ และเราไม่ควรที่จะมุ่งหาผลประโยชน์ตนเองฝ่ายเดียวด้วย พระคัมภีร์บอกว่าให้เราคิดถึงประโยชน์ของคนอื่นด้วย ไม่ใช่หาผลประโยชน์แต่ตนเองอย่างเดียวนะคะ ให้เราที่จะเรียนรู้และเชื่อฟังพระองค์โดยถ่อมใจ เรียนรู้ฟังพระคำของพระเจ้า ฟังคนที่รักเราคนที่บอกเราว่าทำแบบนี้ไม่ดีนะเนี่ยให้เราที่จะคิดทบทวนแล้วก็เอ๊ะเรามาเขาพูดนี่เป็นสิ่งที่จริงไหม ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วก็สังเกตตัวเองว่าสิ่งที่เขาเตือนเราด้วยความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง หรือเป็นสิ่งที่เขาอิจฉาเราแบบนี้เป็นต้นนะคะ ให้เราที่จะฟังสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะบอกกับเรา ไม่จะเป็นผ่านพี่น้องของเรา ไม่จะเป็นผ่านอาจารย์หรือผ่านสามีหรือภรรยาของเรานะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำเราที่เราจะคิดถึงผลประโยชน์ของคนอื่นมากกว่าของตัวเราเอง ถ้าเราในดูในแง่อีกแง่หนึ่งก็คือในดูในแง่ในด้านจิตใจของเรา เวลาจะพูดหรือจะทำสิ่งใดให้เราจะคิดถึงคนอื่นมาก เอาใจเขามาใส่ใจเรา เมื่อเราพูดหรือเราทำแบบนี้ออกไป แล้วผู้อื่นจะมองเรายังไงจะดีหรือไม่ดี ให้เราที่จะคิดถึงผู้อื่นให้มากๆนะคะ เพื่อที่เราจะรับใช้พระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี เหมือนที่พระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่างให้กับเราในวันนี้ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำเราช่วยเหลือเรา ที่เราเองจะรับใช้พระเจ้า ด้วยความถ่อมใจ รับใช้พระเจ้าด้วยความรัก ที่พระเจ้ามอบให้กับเรา รับใช้พระเจ้าด้วยมีความคิดอย่างเดียวกับพระเจ้า มีความรักอย่างเดียวกับพระเจ้า มีเป้าหมายเดียวกันกับพระเจ้า ขอพระเจ้าเสริมกำลังเราทุกคนร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าในวันนี้ ได้เห็นถึงสิ่งที่ดีที่พระเจ้าอยากให้เราปฏิบัติตาม ให้เราถือว่าคนอื่นดีกว่า ให้เราถือว่าคนอื่นดีกว่าด้วยความถ่อมใจ ให้เราที่จะไวต่อฝ่ายวิญญาณที่เราจะสังเกตผู้อื่น ว่าจำเป็นต้องใช้สิ่งไหนมากกว่าตัวเรา ขอพระเจ้าทรงนำเราบางสิ่งเราสามารถสละหรือเราช่วยเหลือเขาได้ ขอพระเจ้าอวยพระพรเราในตลอดทั้งวันนี้ ที่เราเองจะคิดถึงผู้อื่น คิดถึงผลประโยชน์ของคนอื่นๆมากกว่าของตัวเราเอง ขอพระเจ้าทรงนำเราเสริมกำลังเราไม่ว่าเราอยู่ที่ไหน ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด มีความปลอดภัยที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำเราในตลอดทั้งวันนี้ ในการรับใช้พระเจ้าที่เราจะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดี และในการรับใช้พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็น สนับสนุน ในด้านการใช้จ่าย หรือค่า ใช้จ่าย ต่างๆที่พระเจ้าจะอวยพระพรเราต่อไปขอพระเจ้าทรงนำเราในการรับใช้ตลอดวันนี้ ที่เราจะได้รับกำลังที่มาจากพระองค์ ที่เราจะรับใช้พระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี ที่เราจะคิดถึงผู้อื่นมากกว่าตัวเราเอง ขอสรรเสริญขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำในเช้าวันนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ